สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณใน 1-16 กันยา อาจารย์วางไพ่ไว้ให้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ วางไพ่แล้วมันหลุดไปนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันว่าในเดือนนี้มากันที่ราศีกรกฎค่ะ ชีวิตคุณการงานการเงินและก็ชีวิตโดยรวมๆจะเป็นเช่นไร อ่ะไพ่ใบแรกเป็นเก้าถ้วยเลยเก้าถ้วยมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ในใจจ้ามีอะไรที่บอกใครไม่ได้ สถานการณ์การ จริงๆความรักที่เก่าก่อนหรือความรักของคุณเนี้ยมันมีความสุขดีนะมี10ถ้วยเลยนะ มองถึงสถานการณ์การงานที่ การงานไปได้เรื่อยๆการเงินก็โอเคยังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าไพ่ของคุณทั้งหมดเนี่ยมันมองถึงบางสถานการณ์ที่มันทำให้คุณไขว้เขว ออกอาการเหมือนการไขว้เขว มีอาการของการปิดบังซ่อนเร้นอะไรในใจ การเงินค่อนข้างดีค่ะในใจในตัวตนของคุณมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่เงียบๆถ้าชีวิตของคุณคนอื่นเขาลำบากกันแต่ว่าชีวิตคุณไม่ได้ลำบากค่ะในเรื่องของการงานและการเงิน นะจ๊ะ มันยังมีครอบครัวที่คอยหนุนหลัง ครอบครัวที่คอยเป็น backup ให้คุณได้อยู่ นะจ๊ะการงานเนี่ยบางทีถ้าคุณวางเป้าหมายสำหรับชีวิตนะกรกฎ เป้าหมายมีไปพุ่งชนถ้าคุณมีเป้าหมายสำหรับชีวิตคุณอดทนอีกสักนิดนึงค่ะ ต้องมีความอดทนสักนิดนึงแล้วชีวิตคุณจะไปได้ดีแต่มองถึง บางทีอาจจะมองถึงตอนนี้มองหาคน support ที่เป็น backup ให้กับตัวคุณเองยากอยู่นะ มองไปทางไหนก็เจอคนทรยศคนหักหลังหรือคนที่ ไม่จริงใจให้ระวังด้วยคนไม่จริงใจค่อนข้างจะเยอะ มันมองถึงสองส่วนนะไพ่มันดูย้อนย้อนแย้งแย้งนะถ้ามองถึงด้านความรักเนี่ยความรักไม่ดีแต่ถ้ามองถึงด้านการงานสถานการณ์ของคุณมองดีมันเหมือนกับความรักทำให้คุณไขว้เขวกับอะไรหรือเปล่าคะ ความรักทำให้คุณพอเกิดเรื่องของความรักที่เป็นความลับมันทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวกับอะไรซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร ความมั่นคงมีอยู่แต่เหมือนกับคุณกำลังจะไม่แน่ใจหรือจะตัดสินใจที่จะเลือกเอาความมั่นคงหรืออะไรกันแน่ บางคนอาจจะได้โชคได้ลาภด้วยความเสน่หาก็ได้หรือมีรายได้ที่เป็นรายได้ที่ไม่เปิดเผยอาจจะมีเงินเข้ามาแต่เป็นเงินที่ไม่เปิดเผยเงินที่ ไม่ควรบอกใคร เงินที่ได้มาจากความเสน่หาหรือมีคนมาเปย์แบบนั้นหรือเปล่า นะจ๊ะช่วงนี้งานมันเยอะดูทำไม่ค่อยหวัดไม่ค่อยไหวเลยเหมือนกันนะงานทำซับซ้อนอะบางทีงานมันไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นแต่มันเป็นงานที่ซับซ้อน แปลกจังไพ่ของคุณดูย้อนแย้งซ่อนกลนอยู่นะคะ อ่ะ ถ้าคุณรองานอะไรก็ตามงานที่จะส่งงานที่จะเสร็จ หรืองานมันมีเกณฑ์ของการล่าช้าค่ะการระวังโดนถูกหลอกถูกโกงด้วย งานมีความล่าช้าเสร็จไม่ตามเป้าหมายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะอดทน และคุณจะใช้ เขาเรียกว่าใช้ปัญญาอย่างชาญฉลาดที่จะ เรียกว่าเรนแดแปดธาตุจนทำให้มันสำเร็จได้ ก็จะสำเร็จดีการงานที่เราอยู่นะมันล่าช้าหน่อย มันอาจจะเป็นการล่าช้าช่วงนี้คุณเกิดความวิตกกังวลกัดกุ้มใจอยู่ใช่น้อยค่ะคิดไม่ตก ช่วงนี้มีความจิตตกอยู่ใจในใจลึกๆไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ บางคนอาจจะมีดวงถึงการดวงของความหักเหมีเกณฑ์ของการย้ายบ้าน ย้ายบ้านย้ายงานย้ายการ ช่วงนี้พอหวังอะไรเนี่ยความคาดเคลื่อนในความหวังเหมือนกับคุณวางแผนชีวิตไว้แล้วก็มันไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวังช่วงนี้หวังอะไรไม่ค่อยได้ค่ะหวังพึ่งคนอื่นก็ไม่ค่อยได้หวังอะไรก็ไม่ค่อยได้ ประมาณนั้นต้องทำใจยอมรับนะจ๊ะกับสิ่งที่เป็นอยู่ถ้าคุณหวังจะพึ่งพาคนรอบข้างก็ไม่ค่อยเจอเลย นะจ๊ะ ช่วงนี้สภาพจิตใจมันดูสับสนน่ะ มันดูสับสน อนระหม่านไปหมด อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการอยากย้ายบ้านย้ายไปอยู่กับครอบครัว ย้ายไปอยู่ที่เก่าที่เดิมที่เคยอยู่ นะจ๊ะไพ่ในตำแหน่งเดอะมูนเป็นไพ่ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ค่ะความวิตกกังวล ความตกวิตกจริตวิตกกังวลเครียด มีหลายหลายอย่างอ่ะมีเรื่องหลายอย่างมองถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย ความสัมพันธ์ ความรักที่ยังตัดสินใจไม่ได้ นะคะ มองถึงความรักของคนบางคนนะบอกเลยถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคุณอาจจะมีรักซ้อนก็ได้ หรือมีใครมาจีบคุณมีใครมาชอบคุณ หรือคนของคุณมีคนมาจีบมีคนมาชอบ เตือนถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ถูก คนมาจีบคนมาชอบเราอาจจะไม่ได้มาเพราะตัวตนของเราก็ได้นะ มันเป็นความรู้สึกที่ ต้องกังวลใจต้องคิดมากหรือมีสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นในใจบอกใครไม่ได้บางคนมีรักซ้อนนะคะ มีบางคนอาจจะมีรักซ้อนเดินเข้ามาทำให้ในใจคุณรู้สึกสุขใจแต่ถ้าในบางคนมีครอบครัวแล้วคุณต้องปิดบังซ่อนเร้นอำพรางจากสายตาผู้อื่นระวังความลับ ระวังความรักในความลับจะถูกเปิดเผยด้วยนะคะในเดือนนี้ เหมือนคุณอยากจะเดินไปกับ บางสิ่งบางอย่างที่ใจคุณปรารถนาแต่มันทำสิ่งนั้นไม่ได้คุณไม่สามารถทำอะไรอย่างที่ใจปรารถนาได้คุณไม่สามารถจะทำอะไรได้อย่างที่ใจต้องการมันเป็นความปรารถนาเป็นความลับที่ซ่อนไว้ ไปดูคนโสดกันคนโสดจะมีคนเข้ามาไหม คนโสดระวังคนจะเข้ามาเป็นคนที่อยู่ในลักษณะของ เด็กคนที่เด็กกว่าและก็อาจจะมาชอบคุณเพราะคุณมีเงินมีฐานะเขาอาจจะมาพึ่งพาพึ่งพิงคุณก็ได้หรือว่าคุณก็ยังไม่ได้เลือกเดินค่ะมีคนเข้ามาแต่คุณยังหวั่นไหวยังไม่รู้จะทำไงแล้วก็ถ้าคนมีครอบครัวระวังในเรื่องความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณต้องทำผิดศีล นะจ๊ะหรือไม่แน่คุณอาจจะอยากได้ใครสักคนที่เข้ามาเพื่อจะเปย์คุณช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้นะ ระวังด้วยบางคนอาจจะมีใครบางคนอยู่มีครอบครัวอยู่แล้วและมีใครบางคนเดินเข้ามา เราอยากได้เขาเขาจะได้ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูเราก็ระวังนิดนึงแล้วกันคนโสดมีคนเข้ามาค่ะคนเก่าก็ยังอยู่คนใหม่ก็เข้ามาด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน <coughs> ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่เพียงแต่คุณจะเลือกที่จะตัดเลือกที่จะจบเพราะมีเรื่องทะเลาะ เบาะแว้งมาเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันมีเรื่องที่ไม่สามารถบอกกันได้หรือในใจบางคนอาจจะอยากตัดสินใจเลือกเดินไปในทางที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ ระวังในการตัดสินใจเลือกทางเดินบางทางเดินที่มันผิดที่ผิดทางผิดศีลธรรมด้วยนะจ๊ะคิดว่าข้างหน้าดีแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงไม่ชัดเจนอาจจะนำมาซึ่ง การเลิกลาหย่าร้าง รักซ้อนรักสามเศร้าเป็นยังไง เหนื่อยค่ะอยู่ในรักซ้อนการที่เรารักใครสักคนแล้วมันเป็นไปไม่ได้มันอยู่ในความทุกข์เหลือเกินมันต้องหลุดพ้นมีใครบางคนมีครอบครัวคาอยู่จริงๆตัดสินใจเลือกไม่ได้ และไม่รู้จะทำยังไงวางของเก่าก็ไม่ได้ของใหม่ก็อยากได้ <laughs> ก็ให้ระมัดระวังตรงนั้นให้ดีนะจ๊ะโอเคไหม มองถึงไพ่มันออกมาแนวเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะ ความรักเป็นเหตุความสัมพันธ์เป็นเหตุทั้งนั้นเลย ไปดูที่ว่าคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ เจ็ดถ้วย คนที่คุณรัก คนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ คุณรู้ได้ว่าความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนกลับไปดีกับคนเก่า ว่าเขาคิดยังไงกับคุณเหรอ คนบางคนอยากจะกลับมาเพื่อขอคืนดีกับคุณเนาะ แต่ว่าไม่ว่าจะคำป้อยอ คำพูดใดก็ตาม ซึ่งคุณรู้ได้เองว่าเป็นบางทีมันเป็นคำพูดที่ไม่ได้มีการลงมือทำเลย หรือการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มันจะดีเช่นที่คุณต้องการหรือเปล่า มันจะเป็นจริงๆไหม ระวัง คำพูดที่หลอกลวง เขารักคุณไหมอ่ะ 7ถ้วยเลย 5ถ้วย ไม่ใช่7ถ้วย เขารักครอบครัวเขาค่ะ ใช่ เขาไม่ได้รักคุณ แต่เขาอาจจะได้ คุณมีประโยชน์อะไรกับเขาไหม เขามีประโยชน์อะไรกับคุณไหม คุณ support ดูแลใจ หมายถึงมองถึงเหตุผลบางเหตุผล มองถึงการที่ใครบางคนต้องเลือกตัดสินใจค่ะ เขารักคุณไหม ไพ่มันมองถึง ความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางกับสายตาผู้อื่นรักซ้อน มากกว่า แล้วไพ่ใบนี้มันยังพูด มันยังหมายถึงการทรยศ หมายถึงการหักหลัง หมายถึงคนที่เราไม่สามารถพึ่งพาและพึ่งพิงได้ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไร เขาต้องการความสุข เขาต้องการการย้ายกลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมาคืนดีกัน ต้องการความสุขนั้นอีกครั้งค่ะ เหมือนใครบางคนในที่นี้อยากได้ความสุขนี้ อยากได้ความสุขนี้คืนมา อารมณ์ประมาณเหมือนอยากได้ความสัมพันธ์ดีๆเหมือนเก่าก่อน อารมณ์นี้ นะคะ ถ้าคุณเคย เรียกว่า ถ้าคุณเคยรักกัน เขาก็อยากจะให้กลับมารักกันดังเดิม อะไรที่ผ่านมาไม่ดีก็โปรดให้อภัยซึ่งกันและกันด้วย อารมณ์นี้นะจ๊ะ อ่ะ เขาฝากบอกค่ะ เขาฝากบอกว่า ปัญหารักอีกยาวไกล อาจจะถึงเวลาที่จะต้องเลือกตัดสินใจที่จะไม่กักกันอีกต่อไป จะเลือกจบหรือจะเลือกเดินไปก็ควรจะต้องเลือก ใครบางคนในที่นี้เป็นรักซ้อนจริงๆด้วย เป็นรักซ้อน เป็นรักที่บางคนบางครั้งมันต่างคนต่างไปแล้วนี่นา มันหายกันไปแล้วนี่นา มันต่างคนต่างไปแล้วนี่นา อารมณ์ประมาณอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้น แน่ใจหรือเปล่าว่า ความสัมพันธ์นี้ <coughs> จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีจริงๆ บางทีมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ บางความสัมพันธ์ อารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือน มันน่ากลัว อารมณ์เหมือน มันต้องคิดหนักๆในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ